สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดาจะมาเล่าความฝันของพ่อบ้านพี่น้องพ่อบ้านฝัน เห็นผีมาบอกเลขทั้งสามตัวและสองตัวพี่น้องเราก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
มื้อนี้มานาพ่อเหวแม่น้องลดาว่าพ่อบ้านเพิ่นฝัน บอกให้เว้าคลิปจั่งใดก็บ่เว้าจำเป็นต้องถามแม่น้องลดา
ต้องให้เมียนี่แหละเว้าพี่น้องเอ้ยมันมา
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นบ่สบายแม่นบ่
เพิ่นบ่สบายสองสามมื้อแล้วแม่จ้ะ
เป็นหยัง
หากะลุกได้มื้อเช้าเป็นไข้เป็นไข้
ไข้ฝนตกนี่
อันนี้เป็นไข้หวัดใหญ่แหละจ้ะ
แหม คือ
เจ็บคิงเจ็บหยังแล้วมือที่แรกเราเจ็บนี่นี่มือเนี่ย
ไปเฮ็ดหยัง
มือเนี่ยบ่รู้ว่ามันพลิกล็อกหรือมันจั่งใดแล้วมันบวมแล้วมันก็เจ็บมาเลยก็เป็นไข้
ไข้
ปันหัวมันตัว
อืมเป็นไข้แล้วก็หากะลุกได้มื้อเช้านี่มื้อวานก็ลุกได้อยู่แต่แต่บ่ปานใดมื้อเช้าหากะลุกได้
อื ม เดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก
จ้ะ
คนเป็นไข้หวัดใหญ่หลายหลายพี่น้องดูแลสุขภาพเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
เป็นไข้หลายเพราะว่าบ้านเรามันเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะว่ายังไงซะ
บ่ได้ว่าบ้านเราเดะมันทั่วประเทศเดะช่วงนี้ฝนตก
จ้ะ คือแล้วหมู่บ้านก็ฝนตกเนาะมื้อนี้แดดแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อวาน
เมื่อวานยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่เลย <laughs> น่ะ
มื้อวาน
หนาว
คักบ่คักพากันก่อไฟผิง
ก่อไฟผิงเมื่อวานนี่แม่จ้ะ
อันนี้ก็ดังไฟผิงว่าไง
หนาวพ่อเหวอยู่นาก็ดังไฟผิงบ่ค่ะ
อืม บัดมามื้อนี้เพิ่นร้อนพี่น้องเอ้ย
ก่อกองไฟเลยแหล้ว เขาเจ้าขี่มอไซค์ผ่านเขาเจ้าหัวขวนแม่น้องลดานั่งผิงไฟมื้อวานนี่
นั่งผิงไฟพี่น้องหนาว
บ่บ่มีแดดแบบนี้เด้อค่ะ
บ่มีแดดมีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อวานนี่แม่จ้ะ
ว่าเดี๋ยวเอามาผสมแจะแจะมา
แล้วก็ฝนตกริน
อืม
มื้อนี้บัดมีแดด เพิ่นฝันว่าจั่งใด
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นแม่ยิงแม่ยิงก็ขี้ร้ายหลายพุ่นดอก
บ่
<laughs> ยิงขี้ร้ายๆแล้วมาหา มาปลุกลุกแม่ลุกแม่มึงมึงสิไข้หยังกระดอกกระเดี่ยแท้ลุกแม่เพิ่นเลาเลยความที่เป็นไข้เนาะเราวะก็เลยสูนให้แม่ยิงก็เลยด่าแม่ยิงไปว่าเจ้าสิมาวุ่นวายนำข้อยอิหยังหนีๆคันเจ้าสิมาเอาเลขมาให้ข้อยเลย
อืม
ในความฝันเราอะ
อืม
บัดนี้แม่ยิงก็เลยบอกเลข
อืม
เพิ่นก็บอกทีแรกเพิ่นบอกสองตัวก่อนซื้อเด้อข้างล่างอะคันมึงบ่ซื้อมึงก็ให้เมียมึงซื้อเว้าคือเว้าภาษาชาวบ้านเลยแม่ยิงก็บ่เคยเห็นหน้าแล้วอะแต่ขี้ร้ายขี้ร้ายแม่ยิงอะ
อืม บ่แม่นคนบ้านเรา
บ่บ่บ่เคยเห็นแล้วอะ
บอกว่าคันบ่ซื้อให้เมียซื้อ
แต่แม่นแต่ว่าละว่าแต่ว่าฝันแปลกตรงที่ว่าฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่คือเบิ่งหนึ่งคือเป็นเรื่องจริงแล้วอะ
บ่
เบิ่งหนึ่งคือเห็นในหูในตาแล้วอะเนี่ย
ฝันมื้อใด
หรือว่าเจ้าของกินยาหลายฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
อืม
หรือว่าเจ้าของกินยาหลายมันก็เลยอั่น
เพิ่นฝันช่วงใดเลาสิแกล้งบ่
บ่รู้หนูก็บ่ได้ถามว่าเพิ่นฝันช่วงใด
เพราะว่ามื้อวานเราไปบ่เห็นว่าฝันเนาะ
แม่นเมื่อวานมันก็เห็นเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเพิ่นว่าโอ๊ยศูนย์ให้แม่ยิงเด้งามก็บ่งามเพิ่นว่ามาหาน่ะนะก็เลยบอกซื้อเอาเด้อเขาเจ้าก็บอกข้างล่างโอ๊ยมันบ่รวยดอกนี่เอาอยากได้สามตัวเอาคักๆดูเพิ่นว่า
มีแต่ว่าบ่สำบาย อืม อืม
เขาเจ้าก็เลยกลับมาแม่ยิงก็เลยกลับมาอีกกลับมาเขียนให้สามตัว
ที่แรกให้สองตัวบ่พอใจที่ไปเถียงเอาเลขสามตัว
อ่าบ่โอ๊ยคือให้น้อยแท้เอาใหม่บัดแล้วแม่ยิงก็เลยทีแรกย่างไปบักไกลแล้วว่ะกลับมาอีกเขียนมาเขียนเลขให้
อื ม มาเขียนให้
แม่นจ้ะ
ถ้าบ่ซื้อให้ให้ภรรยาซื้อ
เออคันบ่ซื้อก็ให้เมียซื้อเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นใครแต่เพิ่นบ่บอกว่าเมียข้อยสิเอาไปลงช่องเนาะ
<laughs> อั่นเพิ่นว่าอั่นทำนองว่าในความฝันว่าอยากให้ว่าเมียข้อยไปหาเลขซุมื้อน่ะนะทำนองก็เลยจะคำเจ้ามาเจ้ามาบอกเลขก็เลยเว้าประมาณนี้แหละเราว่า
อ๋อ อืมว่า
ในความฝันเราก็จำได้ส่ำนั้นเลยเราว่า
ว่าเมียไปหาเลขลงคลิปซุมื้อ
แม่นจ้ะ
ซัมพ้อเลาเถียงเอาเลขสามตัวนำเนาะ
อืม เอามาให้เมียข้อยแหน่เมียข้อยไปหาเลขซุมื้ออีต้นเราไปซุมื้อนะในความฝันเพิ่นว่า
อืม ก็ไปหาคลิปให้ เอฟ ซี นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> แม่น้องณดากับนนทิยาไปซุมื้อเด้อค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าอั่นเพิ่นก็เลยอ้าวกูสิเขียนให้เพิ่นก็เขียนข้างล่างก่อนเด้เขียนสองตัวก่อนเราว่า
ที่แรกให้สองตัว
แม่นให้สี่ศูนย์ล่างเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนเลยว่าสี่ศูนย์ล่าง
สี่ศูนย์ล่าง
อ่า
คือได้ยินว่าเพิ่นให้สองตัวแล้วไปเถียงเอาสามตัวอีก
ก็เลยเขาเจ้าสิไปเอ้าคือให้ให้น้อยแท้มันบ่พอเด้นี่ไปยิงก็เลยจากยางไปแล้วกลับมาอีก
กลับมา
วนกลับมาแล้วเขียนให้สามตัว
อืม
ถ้าเจ้าบ่ซื้อก็ให้แม่บ้านเจ้าซื้อเด้อหรือให้เมียเจ้าซื้อแล้วพ่อบ้านเลยว่าเราก็เลยสะดุ้งตื่นแต่ว่าตอนเราจำเลขได้เบิดแล้วว่ะ
ข้างบนเขียนให้ตัวใด
สามเจ็ดแปด
เอ้า
อืมคือตัวเดียวกันกับของคุณ
เอ้าแต่หนูก็ยังบอกว่าตัวเดียวกันเราก็ยังบอกว่าหนูเอาเลขคือเลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับพ่อเวเลยติ
เออสามเจ็ดแปด
อืม เพราะว่าสัมภาษณ์พ่อเวอยู่ได้ยินแม่น้องวดาว่าเอ้าคือตัวเดียวกันกับพ่อบ้านฝันสามเจ็ดแปดเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นย่างไปเลยบ่
แต่ว่า แม่นก็ย่างไปแต่ว่ามันยิงขี้ไล่หลายแล้วว่าบ่บ่งามเลยแล้วว่าโอ้ยศูนย์ให้มันยิงคือคนนอนเนาะคนกำลังนอนน่ะนี่แล้วว่า
อืม
ศูนย์ให้ปัดก็จะเห็นเลขแล้วจากจากโกรธๆก็หายโกรธแล้วได้เลขแล้วนะ
อืม
<laughs> พอพอปกติพ่อบ้านเป็นคนที่เราบ่เป็นคนบ่เล่นเลขเด้อเราเป็นคนบ่มักเลขบางอย่างเลย
มีแต่ตั้งใจสิมาให้แม่บ้านลงช่องอย่างเดียว
แม่นจ้ะเพราะว่าการการพนันหยังเราก็บ่เราก็บ่เอาหยังนะพ่อบ้านนี่
คนบ่มักเลขเป็นหยังคือฝันได้เลขห
ดีตัวยังเราเรายังจำฝันนั่นเจ้าของได้ไหมจ๊ะ
อืม
เราก็ว่าตื่นมาผัดจำเลขได้ถูกถูกโตแล้วว่ะเนี่ย
เอามันคือข่ายเคียงพ่อเหวแท้หึพ่อเหวสามเจ็ดแปดแล้วข้างล่างสามศูนย์บัดแม่น้องระดา
เอาบทบอกค่ะว่าที่แรกค่ะ
สามเจ็ดแปดข้างล่างสี่ศูนย์
เออก็บอกว่าให้สีให้สีศูนย์หลางเด้อแล้วก็มุยิงยางไปแล้วก็เอิ้นกลับมาผลว่าโอ้ยมันบ่พอดอกมันบ่ได้หลายผลว่า
อืมเถียงเอาฮอดเลขสามตัวพี่น้องนะเขียนเพิ่นเขียนให้แม่นบ่เพิ่นบ่ได้บอก
อืม เพิ่นเขียนให้เลย
ข้างบนสามเจ็ดแปดข้างล่างสี่ศูนย์
เขียนใส่ฟ้าบ้านเลยเขียนใส่ฟ้าบ้านนั้นเขาเรียกกันเขาเรียกหยังล่ะหนูเรียกว่าถือกันที่เขาเจ้ากั้นห้องน่ะ
กระดาน อ๋อไอ้
มันเป็นไม้อัดเลยจ้ะเพิ่นเขียนเลยแล้วว่าเป็นเป็นเขียนเป็นเลขเลย
ไม่อัดไม่อัดฟ้าบ้าน เขียนเป็นตัวสีแดงหรือสีดำในฝัน
สีสีน้ำสีน้ำเงินเป็นปากกาสีน้ำเงินเนาะ
อืมเขียนใส่ฝาบ้านให้เลยสามเจ็ดแปดข้างล่างสี่ศูนย์เขียนเป็นบนเป็นล่างอีกต่างหาก
แม่นจ้ะ เขียนเป็นบนเป็นล่างให้พร้อม
นนทิยาตัดให้สามเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดนะคะ
เพิ่นว่าก็ฝันน้อยๆเพิ่นว่าบ่ได้ฝันอันเนี้ย
ป๊าดมาให้มาให้คักปานนี้ก็สิบ่ออกอยู่ติ
เพิ่นว่าโอ้ยคำอันคำเลขเข้านี่ขี้ร้ายกะสิเอิ้นมาคือเก่าแล้วเพิ่นว่า
เอิ้นมาหยังเอิ้นเพิ่นมาเลี้ยง
เอิ้นมาขอเลขคือเก่า
มี
แต่มันยิ่งขี้ร้ายขี้ร้ายแล้วเราเว้าคำใดก็ยังว่ามียิ่งขี้ร้ายขี้ร้ายอยู่หั่นล่ะ
สามเจ็ดแปด บน
นั่นแหละอันเขาเฮ็ดให้เรารังเกียจ
สี่ศูนย์ล่างตัดให้แล้วนะคะสามเจ็ดสามแปดเจ็ด
อืม
บ่อยากสัมผัสเรา
แปด
อืม
สี่ศูนย์ล่าง
มียิ่งเอ็ดน่ารังเกียจเห็นที่แม่ฝันได้เลขยามใดผู้ชายรังเกียจจักว่าเมามาจักว่าอีหังหักและหักแรง
อืม อืม
เคยเห็นอยู่บ่มันสิมันสิมานำคนบ่งามเด้เลขเนาะ
สกปรก แม่ก็ขี้เกียจก็บอกน้ำเขาคือเก่า
จักเราบ่รู้ความหมายคือคนกำลังแบบก็เข้าใจแล้วคือเราว่าคนบ่สบายเนาะมันนอนนอนซมอยู่แล้วนะ
แม่น
แต่บัดมายิงมาหาบัดมาปลุกมาดึงแขนดึงขานั่นล่ะว่ะมันก็เลยอยากหายบัดหันหน้าไปแฮ่งแฮ่งขี้ร้าย
อ๋อคน
ขี้ไล่ตื้มอีก
อยู่นะ แฮ่งขี้ร้ายเติมแฮ่งศูนย์เข้าไปอีก
คนอารมณ์บ่ดีอยู่แล้วว่าติ
เอ้า
อืม
ไปซื้อแกงมาใหม่
บัดอายุเพิ่นก็สี่สิบพอดีเด้ปีนี้เพิ่นก็สี่สิบอยู่นี่
อื ม
ก็เลยเว้า
ผู้ใดพ่อบ้าน
แม่น
สี่สิบปีที่ก็รุ่นบุเฒ่าเนาะสี่สิบรุ่น
จ้ะ อืมเพิ่นก็ยังว่าสี่ศูนย์เด้อเพิ่นเขียนให้เพิ่นก็กลับมานี่คือสิให้น้อยแท้เมียข่อยมักหลายๆยังได้หลายๆแล้วผู้หญิงก็เลยกลับบ่ผู้หญิงก็เว้าง่ายๆก็กลับมาปุ๊บเนาะเอาว่า ก็แล้วพอได้เลขแล้วสะดุ้งตื่นเลยแล้วว่ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ซื้อแม่นบ่
แต่ก็จำได้ ให้ซื้อให้เจ้าซื้อเจ้าบ่ซื้อก็ให้เมียเจ้าซื้อเด้อ
อืม
เพิ่นบอกปานนั้น
ขยันขยันทะยอว่าให้ซื้อ
อืม จ้ะ
ผู้หญิงเอามาให้
มีหญิงเพิ่นมีหญิงก็
บัดนี้พ่อบ้านก็บ่มักซื้อเลขแม่นบ่
สิ พ่อบ้านก็บ่มักซื้อ พ่อบ้านสิบ่บ่เล่นเลขเลยพี่น้องน้อยมากที่เราสิซื้อเลข
แปลกเนาะ แปลกเนาะที่ที่แรกเพิ่นตั้งใจสิให้แค่สองตัวเนาะ
แม่นตั้งใจสิแรกให้แต่สี่ศูนย์พู้นแหล้ว
สิให้ ว่าสิให้สี่ศูนย์บัดนี้บัดจั่งใดจั่งให้
อืมเพิ่นว่าเอาไปฟันก็ยังอันไปโลภมากอยู่เนาะยังยังบ่พอยังยังไปเอิ้นเอามาอีกเพิ่นว่า
อืม
อืม
แปลกเนาะ
เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นก็ฝันส่ำนี้แหละเพิ่นว่า แต่เว้าคำใดบ่ลืมมันยิงก็ขี้ร้ายขี้ร้ายเพิ่นว่าได้มีแต่ว่าคำว่าขี้ร้ายขี้ร้าย
บ่แม่นคนบ้านเราเลย
บ่บ่บ่รู้จักเราว่ามันยิงก็ได้
เพิ่นเพิ่นตั้งใจมาเขียนให้เดะเนาะ
บ่เฒ่าเด้เพิ่นว่าสิว่าสิ สิแก่ก็บ่แก่นะพอ ประมาณสี่สิบกว่าๆนี่นะประมาณนี้เพิ่นว่า
อืม
ประมาณสี่สิบหน่อยๆแล้วนะ
ผู้หญิงเขียนให้
แต่เป็นแม่หญิงถ้าข้อยเลยถามว่าเป็นปากกาสีแดงนะบ่แล้วปากกาสีฟ้าธรรมดาเฮานี่แหละ
เขียนใส่ฝาบ้านเลย
เขียนใส่ฟ้าอั่น
บ่ได้บ่ได้เขียนใส่กระดาษ
บ่บ่จ้ะเขียนใส่ฟ้าบนข้างๆเพิ่นนอนแม่จ้ะ
อื ม
ตื่นมาเพิ่นยังแนมหาเลขเลยเพิ่นว่าแนมหาในฟ้าอยู่เลย
อืมว่าอยู่ยังบ่นั่นบ่
อืมว่าว่ามีบ่ตื่นมาเอ้าฝันตัวนี้เพิ่นว่า ฝันหยังคือจำได้คักแท้แล้ววะก็ฝันส่ำนั้นแหละจ้ะ ตื่นมาเพิ่นย้านลืมเพิ่นก็ฟ้าวเล่าให้ฟัง
แปลกเนาะ ตั้งแสดงว่าเพิ่นตั้งใจมาให้เนาะ
อืมบ่แน่เด้พี่น้องเพิ่น
บ่ได้บ่ได้เว้าถึง
เพิ่นจะให้สามตัวตรงๆก็ได้พี่น้อง เพิ่นว่า
คน
ถ้าเลขออกสามตัวนี่อยู่ไสก็สิไปเอิ้นหาเพิ่นว่า <laughs> ขี้ร้ายก็มาโลดเพิ่นว่านะ
พู้นน่ะ
<laughs> หนูว่ามาเว้าคลิปให้แหน่บ่เพิ่นว่า บ่กล้าออกดอกว่า
คุมคุมคุมออกคลิปบ่บ่ยอมเลยแม่นบ่
แม่น คุมออกคลิปเราก็บ่ออกให้พี่น้องเอ้ย
คือบ่ให้ความร่วมมือแหน่เนาะ
เนาะสิเป็นหยังเนาะออกคลิปก็ซื่อๆเนาะ
อืม เนาะ
แล้วมีแต่ว่าคำเลขบ่เข้าแล้วย้านเขาเจ้าด่าอายเพิ่นเราสิคิดไปแบบนี้
มันก็มองได้หลายมุมบ่มีผู้ใดว่าดอก
อืม หนูก็เลยว่า แม่นหนูว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดแหละไผ
บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
แม่นบ่
ฝันจั่งใดก็เว้าตามนั้นแหละบ่ได้สร้างภาพ
บ่มีผู้ใดอั่นมันก็ความฝันเนาะบางทีบางคนก็ฝันแม่น
อืมเพิ่นฝันว่าผู้หญิงมาเขียนใส่ฝาบ้านให้ที่แรกให้แต่สี่ศูนย์ให้แต่ล่างบัดนี้เพิ่นบอกว่าคือให้น้อยแท้กลับเลยขอบนนำนะมาเขียนให้กลับขึ้นมาเขียนใหม่ข้างบนสามเจ็ดแปดตัดให้แล้วสามเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะถ้าเลขออกนี่เพิ่นสิกลับมาใหม่บ่
อืมเพิ่นว่าอันคำเลขออกนี่อยู่ไสข้อยก็สิไปนำหาเพิ่นว่าได้
สิไปนำหาไสเพิ่นบ่ได้อยู่ภพเราคนละภพ
<laughs> ในความฝัน ก็สินำความฝันนั่นแหละ
<laughs> บ่แม่นคนหน้าตาบ่แม่นคนบ้านเราซ้ำแม่นบ่
บ่บ่คนคนบ่รู้จักแล้วอะคนบ่เคยเห็นน่ะคันในหมู่บ้านมันคนเรามันก็ต้องผ่านกันเนาะมันก็ต้องรู้จักแหน่จักแหน่แหละอันนี้เราว่าบ่บ่เคยเห็นเลยเราว่า
อืม มาแปลกๆเนาะเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
บ่แน่ดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่สบาย
ก็สิมาความฝันนั่นแหละ
เพิ่นสิโอ้
คนฝันคนคนบ่สบายมักฝันเห็นเลขเนาะอ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่น้องณดานะคะ